ครับกลับมาพบกับนายบิ๊กแบงค์ มาคลิปนี้จะสอน100 ดาว บางคลิปผมอาจจะพูดบอกว่า100 ดาว ว่าไม่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นแต่มันขึ้นอยู่ที่สอดคล้อง กับตัวเราอย่างผมเช็คราศีตัวเองนี่ ถ้าบางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองเลือกราศีอะไร กดที่ตัวละครในมุมซ้ายก่อนตัวละครเพาะเลี้ยงเนี่ย คำทำนายประจำวันเนี่ยข้างบนเนี่ยนั่นคือราศีตัวเอง หาได้แต่ละประเทศของตัวเอง นะในแต่ละประเทศว่าเราอยู่อะไรต้องไปจารึกที่นั่น อาจจะแหลกนิดหน่อยเน็ตไม่ค่อยดี นะ เล่นเปิด2เครื่องเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องให้ตรงกัน เห็นไหม อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมให้ดู ผม148แล้ว ดูนะกายภาพ ปึ๊บเท่านี้จำไว้ ปึ๊บ 16,000ถ้าผมร้อยเพิ่มแยกก่อนอันดับแรก ถ้าวิธีได้ของเร็วๆแนะนำ auto dungeon ของล่าสุดของตัวเอง หมู่สุดท้าย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแยกสีนั้นก่อนแยกทีละอัน ไม่ใช่ แยกทีละอัน ถ้าเรายังรอสีเหลืองบวกทีละอันดีกว่า เนี่ยผมก็สีเขียวสีเขียวเอามาทำอะไรที่เหลือเอาอะไรขายแม่งหมดอ่ะ ผมขายหมดอ่ะสีเขียว อันนี้เก็บไว้แยกอีก สีเขียวมาทำอะไรขายได้ตังค์ ได้ตังค์ทำอะไร เกรดที่ยังไม่ถึงเนี่ยผมก็เก็บเต็มแล้ว เก็บเรื่อยๆเรื่อยๆสลับอย่างเงี้ย น้อย เรียบร้อยเต็มยัง วันละแยกวันละ100เซ็งมาก ชื่อ ดูกัน เมื่อผมจารึกแล้ว ข้ามขั้นตอนก็ได้ ปาบ ปาบ เต็มแล้วเดี๋ยวสังเกตดูกัน เพิ่มขึ้นไหม เห็นไหม ก็ เท่านี้นะครับก็ ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ได้ขอบคุณครับ ช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ บาย